ต่อพระพุทธเจ้า และท่านพระอาจารย์ครูบาหนุ่มยิ่งยืน ด้วยความมุ่งมั่นขยันอดทน จนทำให้ตัวเองเกิดดวงตาเห็นธรรม นำพาแสงสว่างให้แก่จิตวิญญาณมีความสุขพ้นจากความทุกข์ จึงได้อุทิศตนทำงานรับใช้พระพุทธศาสนาตลอดชีวิต ได้อุทิศตนทนุบำรุงดูแลพระพุทธศาสนา ดูแลพระสงฆ์สามเณรแม่ชี ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม และส่งเสริมช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาทหารตำรวจ พุทธศาสนิกชนมากมาย จนได้รับโล่รางวัลเป็นบุคคลดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั่นก็คือรางวัลระฆังทองบุคคลดีเด่นแห่งปี จากสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดปากน้ำ แถมยังได้แสดงธรรมะออกทีวีหลายช่องเสียงไพเราะมากครับ เช่นช่องห้า ช่องเก้า ที จี เอ็น และช่อง เอ็ม วี Star Channel ส่วนในเรื่องการปฏิบัติธรรม ฝึกกรรมฐานภาวนามีความชำนาญมากในการฝึกสมาธิออกเสียงอนุสติกรรมฐาน และโดยเฉพาะการฝึกพลังกสิณไฟกสิณน้ำ สมาธิลอยน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว จนทำให้จิตนิ่ง ทำให้ชำนาญในการระลึกชาติย้อนรอยสื่อวิญญาณชี้แนะให้ผู้คนพ้นกรรมมากมาย สิ่งทั้งหลายทั้งปวงดังที่ได้กล่าวมาแล้วเกิดจากจิตใจที่ได้สะสมสร้างบุญบารมีเก่ามาหลายภพหลายชาติอย่างต่อเนื่อง จนส่งผลมาให้ ถึงชาติปัจจุบันนี้ มาสร้างบุญบารมีต่อเป็นเหตุให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ท่านครูบาหนุ่มยิ่งยืนยังได้ชมเชยให้ฉายาตั้งชื่อว่าแม่ชียอดกตัญญูพุทธังสรณัง ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้รับชมภาพ วี ที อาร์ ที่ไม่เคยปรากฏฉายที่ไหนมาก่อน ท่านครูบาหนุ่มยิ่งยืนให้คณะทีมงานทำด้วยใจบริสุทธิ์ นำภาพวิดีโอมาให้คณะลูกศิษย์ชมเพื่อเป็นสิริมงคล และสมควรที่ลูกศิษย์ทุกคนควรเอาเยี่ยงอย่างให้ทำตาม จะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ชีวิตไม่มีวันตกต่ำมีแต่จะสูงขึ้น ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายตั้งใจรับชมรับฟังให้ดีนะครับ พ่อ ผู้บังเกิดเกล้า พ่อผู้ให้กำเนิด พ่อผู้ชุบเลี้ยงลูกมา พ่อผู้ป้อนข้าวป้อนน้ำลูกมา ตั้งแต่เล็กแต่น้อย เติบโตใหญ่ขึ้นมา ทำให้มีชีวิตได้สร้างบุญบารมีได้สร้างคุณงามความดีมาจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะความเมตตาจากพ่อแท้ๆที่เมตตาเลี้ยงมา พ่อเอ๋ย พ่อจ๋า ตอนนี้พ่อแก่แล้ว พ่อจะจากลูกไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ขอให้อยู่กับลูกไปนานๆเถิดพ่อ ขอให้พ่อมีร่างกายแข็งแรงหายเจ็บหายไข้เร็วๆนะพ่อจ๋า แม่ชียอดกตัญญูผู้นี้มีนามว่าแม่ชี Manora Khetphukieo ได้ไปดูแลรักษาพ่อเมื่อยามป่วยไข้นอนอยู่โรงพยาบาลอย่างใกล้ชิด เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้พ่ออย่างไม่รังเกียจคนแก่เฒ่าวัยชราเลย
วันนี้แม่ชีก็ได้มาดูแล บิดาผู้ มีพระคุณกับเราผู้ให้กำเนิดเรามา เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กจนโต จนเรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ ได้ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตก็คือผู้ให้กำเนิดพ่อและแม่บัดนี้ท่านป่วยไม่สบายก็แม่ชีก็ได้มาดูแลท่าน ให้ท่านได้หายจากการเจ็บป่วยท่านจะได้มีกำลังใจ มีจิตใจที่จะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บปัญหาอุปสรรคต่างๆ แม่ชีก็ขอให้ลูกๆทุกคนที่ยังมีพ่อแม่ ขอให้ดูแลท่านให้ดีเมื่อท่านมีชีวิตอยู่ ถ้าท่านละจากโลกนี้ไปแล้วเราจะเสียใจทีหลัง เมื่อท่านอยากจะกินอะไรเราก็หาให้ท่านกิน ท่านอยากไปเที่ยวที่ไหนเราก็พาท่านไป ให้ดูแลท่านให้ดีเราเคยด่าว่าท่านเราเคยทำไม่ทำไม่ดีต่อพ่อแม่ก็ให้ขอขมากรรมท่านแล้ว ลูกๆทุกคนก็จะหลุดกรรมนั้นถ้าไม่งั้นทำอะไรก็จะไม่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนถ้าผู้ใดได้ดูแลบิดามารดาดีผู้นั้นจะเป็นผู้ที่เจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะทำการงานสิ่งใดก็เจริญก้าวหน้าเพราะว่าพ่อกับแม่นั้นก็คือพระอรหันต์ที่อยู่ในบ้านของเรานั่นเอง เราจะไปสร้างโบสถ์สร้างวัดวาอารามสร้างที่ไหนมากมายแต่ทำให้พ่อแม่ต้องทุกข์ใจอันนี้บุญก็ได้น้อยมากขอให้เราดูแลท่านให้ดีก็แล้วกัน ท่านก็อยู่กับเราไม่ถึงร้อยกว่าปีอย่างแน่นอนขอให้ลูกๆทุกคนรักพ่อรักแม่ ให้มากๆธรรมะในวันนี้ขอให้ท่านนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของท่านทั้งหลายให้เป็นประโยชน์ กับชีวิตของท่านตลอดไปสาธุขอเจริญในธรรม
ทำมาค้าขึ้นเอ็ดเพียงตีนให้ขึ้นเพียงตาพุ่นเพิ่น ลูก จะสู่ให้ทุกข์ให้ยาก
ร้องไห้ออกมาเลย
ทุกผู้ทุกคน
ให้ให้กรรมออก อันอย่างอีกให้พรอันอย่างอีกบ่เนี่ย
<coughs> อย่าเจ็บอย่าไข้อย่า นั่นจะเจ็บจะป่วย เอินคำขอให้ไหลมาล่างมา เป็นบักร้อยล้านพันล้านพุ่น
โอ้ให้ร้อยล้านพันล้านเอาซะ เชื่อเดี๋ยวใช่ใช่จะได้จะได้มาสร้างโรงพยาบาล
อยากให้มาสร้างอันพระปางหน้าปกนะมันบดเสร็จ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุรางปานแดงค่ะ ทำงานอยู่แผนกการเงินและบัญชี และเป็นเลขาของท่านผู้อำนวยการชูศักดิ์เอื้อวิจิตรพจนาค่ะ วันนี้มีความรู้สึกยินดีและปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งที่ได้พบกับแม่ชี และดีใจที่แม่ชีมโนราได้มาเยี่ยมโรงพยาบาลเพชรบูรณ์และได้มา เยี่ยมคุณพ่อโต แล้วก็ตื้นตันมากที่เห็นแม่ชี ได้ปฏิบัติตัว เช็ดตัว